สวัสดีจ้าทุกคน เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะช่องยายบลคนโคราช and รูนี่ Sweden ตอนนี้บนกลับมาจากทะเลแล้วนะคะเฮากะเลย แวะ เอาตัวนี้นะคะ เอาใหม่อย่างบุนี่ เอามาให้พี่ไส้นะคะพ่อใหญ่เอาติดท้ายรถมานำเอาติดใส่กระโปรงรถมาด้วย จะเอามาให้พ่อใหญ่ พี่ไส้เล่านะคะยายบลก็เลยว่าฉันฉันถ่ายอันวิดีโอรอบนอกบ้านได้บ่นะคะ นี่เป็นบ้านของพี่ชายเราเด้อค่ะเด้อ รถกระจอดอยู่นี่แหละเราอยู่อยู่นะคะ เราอยู่อยู่เดี๋ยวเราออกมาละเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยายบล ทักทายแล้วก่อน เป็นเอาใหม่มาให้กัน
Har ni varit någonstans?
พี่ชายเราพี่น้องเราจากผู้ใหญ่ก็พ่อใหญ่อยู่
Nej, jag har varit nere och, och gjort en film efter havet.
I can do I can do movie outside. It's okay.
Yes, of course. Yeah, yeah.
Thank you. <laughs> ดอกไม้งามงามพี่น้อง ปลูกดอกไม้งามงาม นี่แหละเนี่ยคนมีแม่บ้านเนาะล่ะเนาะ เรามีแม่บ้าน เออเราเลี้ยงเพิงเด้พี่น้อง เราเลี้ยงเพิงเด้
Mängder också eh, som är
เออดอกไม้บ้านเราพี่น้อง บริเวณบ้านเราก็กว้างกว้างนะคะ บริเวณบ้านเราก็กว้างพี่น้อง กึ่ง คุณละไปฮอด ไปฮอดพูนไปฮอด งามคักบ้านเพิ่นแม่พี่น้องจ้า เอ๊ะระเบิงระเบิงระเบิง ดอกไม้ดอกไหล พี่น้องบริเวณบ้านแล้วกว้างคักอีหลี บ้านกำลังบักใหญ่ ถามพ่อใหญ่ว่าฉันขอถ่ายรูปถ่ายฉันขอถ่ายวิดีโอเพิ่นได้บ่ได้บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาดอกว่าซั่นพอดีเราออกมาเอาขน ขนเอาไม้ยายบนก็เลยว่าฉันถ่าย ถ่าย movie ได้บ่ถ่ายวิดีโอได้บ่ได้ว่าซั่นป๊าดพี่น้องแล้วเบิ่ง ดอกไม้จะได้มางามแท้เบิ่งยายบลขอกลับกล้องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดพี่น้องแล้วเบิ่ง ดอกไม้ยังไงมาสวยแท้ ดอกอัน ดอกอิหยังก็ดอกลักเล่เออดอกลักเล่พี่น้อง ลักเล่ สวยงามมากพี่น้องจ้า ทำไมไม่แต่งามงาม ดู ตาเลี้ยง เอ๊ะจ้า <laughs> ดอกไม้งามแฮงพี่น้อง ยายบนน่ะจังสิล่ะคันมาบ่สะออนยังได้สะออนแต่ดอกไม้เขาเจ้า Where where are farm honey bee where he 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 do uh, honey
Yes, she doing that.
อ๋ออยู่ทางพุ่นแล้วว่าอยู่ทางพุ่น
Ja.
นี่เดี๋ยวอะไร ที่ฉันเอาไปปลูก darling you know I do uh, I do I pick uh, house pure.
Ja, ja. Här in Thailand?
อืม No, I put in garden.
At home? Jaha. Okej.
You you tell
Ja, ja.
give give uh,
Same.
ah, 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 your garden darling can eat and flower beautiful.
Okej.
อืม อุ้ย
Be careful now.
ดอก พี่น้อง
Yeah, be here, you know.
อืออดอกไม้งาม เบิ่ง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  พี่น้องระวังเนี่ย <laughs> นี่บุญสะออนนี่บุญสะออนพี่น้อง Later darling I take photo.
What?
I take photo later.
Take photo.
Yes yes No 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 ผมกัน ไปดู น้อง Beautiful beautiful พี่น้องจ้างามแฮง เป็นไงวะ พูนสวนผึ่งเพิ่นอยู่ทางพุ่นมาสั่น พี่น้องแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง โอ้ยคืองามคักแท้ darling ยายบนสอนดอกไม้เพิ่น โอ้สุดยอดอ่ะ น้อง งามแฮงพี่น้องงามแฮงป้าดยายบนสอน You take photo for me darling.
What?
Um your telephone.
I have no, I have no money.
โอ้ ยไปทางไหนก็บ่ถือโทรศัพท์มานำหากิน หัวคนได้เนาะ
You take, but you take.
อืมไอ้ darling นี่ลูก
Lovely.
Why you not you not buy to him?
I must.
Same him.
You can ask what you, what shop is.
<laughs> โอ้ย ระวังระวังพี่น้อง I think I want look uh I want look bee.
Yes, yes, he have a,
Come come.
have a coffee at
โอเค อืม นี่แม่มัน นี่แม่ปื้ยดอกมันงามบอกให้พ่อใหญ่ขอเราไปปลูกแล้วเสียวบ่เนาะแล้วสิขอบ่เนาะ โอ้ตะบากะ ยายบนบ่ได้อยู่เบิ่งบ่ได้เฮ็ดน้ำก็คือเก่าแหละเนาะพี่น้อง เพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำบ่ได้อยู่เบิ่งมันก็คือเก่าหั่นล่ะ พ่อใหญ่น่ะ อันนี้แม่บ้านเรา เมียเราดูแลเด้ เมียเราดูแลไว้ น้องเอ้ยบ้านเรากำลังบักใหญ่ นี่มีบนระเบียง เบียงนั่งกินลมชมวิวพร้อม ดอกอันนี้ก็เบิดละว้ายแล้วนี่ว้ายแล้วเราตัดกิ่งไป พ่อใหญ่มาเขามาเขามามากัน ไปกินกาแฟก่อนพะนะแล้วว่ะ
Honey.
อ๋อ inside honey
No, not yet, but
อ๋ออ๋ออ๋อ
he have he do new.
อ๋อเพิ่นเฮ็ดไอ้
Oh.
เพิ่นเฮ็ดบล็อกไว้ท่า ให้เพิงให้เพิงอยู่พี่น้อง
Mm.
เด้
Look like this inside. That that.
อืม แย่ๆ understand
Mm.
อืมเฮ็ดบล็อกเฮ็ดบล็อก
Mm. He do inside.
ให้เพิงเข้าไปอยู่ บ้านเราเนาะ กว้างขวางอีหลีโอ้พุ่นน่ะแม่ผึ้ง พุ่นละแม่พี่น้อง เบิ่งแม่ผึ้งบินบุ้งบิงบุ้งบิงอยู่ โอ้ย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 แล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เพิ่นจะเฮ็ดเป็นเป็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ เนาะ บล็อกแม่ผึ้งบล็อกแม่ ผึ้ง
Oh, that's it. We finished.
Yeah yeah I see เห็นไหมพี่น้อง อัน ห้างเผิงอยู่ในหัน เมื่อประกาไปไกลแล้วอย่างมันตรวจ นี่แหละแล้วที่เราเอาไปให้อ่ะที่เราเอาไอ้ นมเผิงไปให้อ่ะพี่น้อง อีหยังเพิ่นพี่น้องว่า เอ้ย
Väldigt vilken fart det är på bina, du.
บ้านเพิ่นเฮ็ดดีค่ะ
Vilken fart det är på bina.
แม่บ้านเนาะเพิ่นมีแม่บ้านเนาะ
Bina har mycket att göra. Ja.
สาพ่อใหญ่ แล้วบ่
Jag tror jag var så mycket blommor.
สาพ่อใหญ่แล้วบ่มีผู้ใดอยู่นะ <laughs> พี่น้อง
Va?
บ้านเขาเจ้ากำลังไงหลังงาม มายามไหนก็บ่เข้ามาจักเที่ยมายามไหนก็แบบว่า มาแค่ผ่านๆมาแป๊บเดียวจังซี่นะเอาของลงรถแล้ว ก็ไป
Ja, du har inte skruvat fast pergolan.
เอาของลงรถแล้วก็ไปอืมก็บ่มีเวลา ได้มาถ่าย
Du har inte skruvat fast pergolan.
เราไปจังซี่เราก็ เราก็บ่ไปอยู่น้ำโดดเด้พ่อใหญ่ก็ได้ พอ ไอ้พี่ชายเราก็ได้ไปยามใดก็ไปแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวแล้วก็มาจังซี่นะ ถึงพี่น้อง บนนั่ง
Ja, ja, ja.
นั่งกินลมชมวิวเฮ็ดงานเพิ่นแล้ว เพิ่น
Jag har verktyget.
อืม อีบนสวรรค์
Ja, det är upp på den här. Bara på att lägga ut på det.
พี่น้อง บ้านแล้วกว้างขวางอีหลีพูนหอด หอดหัวพุ่นละ ปลูกบ้านได้อีกเป็นหลังน่ะด้านด้านนอกปลูกบ้านได้อีกเป็นหลัง โอ้ยยายบนขอไปถ่ายรูปในเปียงละ พ่อใหญ่ว่าเขามามากินกาแฟว่าซั่น อันนี้มิ้นมิ้น มิ้นพี่น้องสะระแหน่ล่ะ สะระแหน่แต่ว่ามันเป็นสะระแหน่เป็นขนขนของฝรั่งคักๆเลย เรื่องกุหลาบ มันโรยแล้วพี่น้องแล้วตัด เขาตัดอันให้มันปรุงใหม่แล้ว
Ja, ja, ja.
อ่าเรื่องกุหลาบพี่น้องเอ้ย
Ingen fara med att lasta på ett lass.
งามแฮง สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สุผู้สุคน ยายบนต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อยายบนเอาเสียงในคลิปวิดีโอออกนะคะแล้วก็มาบรรยายแทนนะคะเพราะว่าเสียงในคลิปวิดีโอ อ่ามันเสียงดังมากนะคะข้างบ้านเพิ่นตัดหญ้า ข้างบ้านเพิ่นตัดหญ้าบัดนี้เสียงมันก็เลยรบกวนพี่น้อง ยายบนก็เลยเอาเสียงออก แล้วก็มา บรรยายใส่นะคะแล้วก็เอาเสียง พิณเสียงแคนอีสานบ้านเฮา มาให้เพื่อนๆได้ฟังนำนะคะก็ ถ้า บ่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยและก็ถ้าเป็นเสียงรบกวนหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยายบนก็จะเก็บภาพบรรยากาศ อ่าสวนดอกไม้นะคะที่บ้านพี่ชายของตาลูนี่ มาให้ทุกคนได้ชมได้เบิ่งนำนะคะบ้านเพิ่นเป็นธรรมชาติมากค่ะทุกคน หลังบ้านเพิ่นจะเลี้ยงผึ้งนะคะเลี้ยงผึ้งขายน้ำผึ้งขายนมผึ้ง แล้วเพิ่นกะมีแม่บ้านนะคะช่วยดูแล อ่าสวนดอกไม้นะคะเพิ่นปลูกดอกไม้หลากหลายชนิดมากเลยทีเดียวนะคะทุกคน เพิ่นก็เอาไว้ให้ผึ้งมาตอมมาหยังนี่ล่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ งามแฮงยายบนก็เลยขอเก็บภาพ สวยๆนะคะที่บ้านพี่ชายตาลูนี่มาฝากทุกคนยายบนไปหลายรอบแล้วล่ะนะคะทุกคน มาหลายมาหลายปีแล้วก็ไปหลายรอบแล้วแต่ว่ากะไปก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังบ่ได้เข้าไปชมถึงขนาดนี้เพราะว่าไปยามใดก็ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับจังซี่นะอ่าแต่มื้อนี้นะคะมีโอกาสและมีเวลาเนาะอ่าก็ตาลูนี่แล้วก็เลยพาไปคุยไปกินกาแฟไป อ่าชมนู่นนี่นั่นอยู่บ้านพี่ชายเรา เดี๋ยวยายบนจะ อ่าลงให้เบิ่งหลายๆคลิปนะคะเนาะเดี๋ยวจังไดกะให้ เอฟ ซี รอชมรอติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะคะถ้าบ่เบื่อเนาะอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อยายบนก็จะ ประมาณนี้เนาะถ้ามีเวลาก็อยาก เอาภาพสวยๆนู่นนี่นั่นมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็ฟังเสียงพิณเสียงแคนไปนำค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นดอกไม้หน้าบ้าน มันโรยแหละจ้ะพี่น้อง มันเริ่มโรยแล้ว อ่ารถตาลูนี่กับรถ อ่าพี่ชายเราก็จอดอยู่หน้าบ้านสองคันน่ะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นกองฟืนนะคะ ฟืนที่เพิ่นเตรียมไว้ถ้าใส่หน้าหนาวนะคะ เอาไว้ถ้าใส่ฮีตเตอร์นะคะทำฮีตเตอร์ทำความร้อน แล้วอันนี้เป็นบ้านหลังต่ำเป็นคล้ายๆรูปทรงโกดังนี่ข้างในก็จะเป็น จะเป็นห้องเก็บของเพิ่นนำแล้วก็จะเป็นอ่าพวกตู้ยงตู้เย็นตู้แช่นะคะ จะอยู่ในหั้นแบบตู้แช่แข็งนะคะ เพิ่นจะบ่เอาไว้นำกันข้างในบ้านเด้พี่น้องอ่าตาลุนี่ก็นั่งอยู่สวนหย่อมนะคะ ด้านหลังจิบกาแฟคุยกับพี่ชายเพิ่นไปเรื่อยๆนะคะยายบลก็เลยได้ดอกไม้เม็ดดอกไม้ที่มันแก่แล้วก็ลองเก็บมาเบิ่งว่ามันสิเพาะได้บ่ก็เลยเอาให้ตาลุนี่ไว้ว่าเอาลองเก็บไปไว้เบิ่งท่าเอาไปปลูกที่สวนบ้านอยู่ปีหน้าลองเบิ่งว่าซั่นพี่ชายเราก็เลยไปหากล่องมาให้ใส่นะคะ เดี๋ยวคลิปหลังเราจะมาเบิ่งว่าเราจะมีหยังมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้เบิ่งนำเสนอกันเนาะก็จะได้ของฝากของต้อนนะคะหลังจากนั่งคุยกันจิบกาแฟไปโดนเติบพี่สาวอ่าพี่สะใภ้นะคะ ของตาลุนี่แล้วก็กลับมา เดี๋ยวเราก็จะได้ชมดอกไม้อีกรอบนึงกับเจ้าของบ้านที่เป็นมาดามหรือว่าเป็นพี่สะใภ้ของตาลุนี่นะคะแล้วเราก็ได้ของฝากกลับมาบ้านด้วย เดี๋ยวจังรอชมด้วยค่ะเด้อขอบคุณมากมาย ขอบคุณในการติดตามเป็นกำลังใจให้ยายบลจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ